อย่าเป็นอย่างที่ข้าคิดเลย ช่วยด้วย ที่นี่ที่ไหนอะ ชุด โอ้ยผมหยิกด้วยโอ้ยมีเขี้ยวด้วยชัดเลยมีเขี้ยว โอ้ยคนอื่นได้ไปเกิดเป็นลูกกษัตริย์กันหมดเลยแล้วทำไมข้า ยักษ์ ข้าต้องมาเป็นยักษ์โดดเดี่ยวอยู่ในขันแหวงนี่ ไม่นะ